ดีครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงหัวข้อน่าจะเป็นสุดท้ายและสำหรับคำถามที่ถามว่าทำยังไงถึงออกกำลังกายได้ทุกวันในหัวข้อที่ 7 ก็คือ เริ่มออกกำลังกายทีไรระบมเนื้อระบมตัวทุกทีทำให้ท้อแท้และไม่อยากจะออกกำลังกายเลยจะทำยังไงกันล่ะทีนี้อันนี้เนี่ยนะเราก็ต้องพูดถึงสาเหตุเพื่อให้รู้ว่าสาเหตุเป็นแบบนี้แล้วเราจะวางแผนแก้ไขยังไงยังไงยังไงสำหรับคนที่อยากได้คำตอบ สั้นๆเลยวิธีแก้ก็ให้ออกน้อยๆอย่างที่พูดก็คือ5 นาทีพอจบเลิกเลยสำหรับช่วงเริ่มต้นแต่ไปฟังคำอธิบายดีกว่าถ้าต้องการแค่นี้ปิดไปได้เลยพี่ มาอธิบาย เริ่มออกกำลังกายทีไรระบมเนื้อระบมตัวทุกทีสาเหตุมาจากอะไรอันนี้ก็เอาหลักทางวิทยาศาสตร์เสียหน่อยหนึ่งเขาบอกว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะ เวลาที่เรา ไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆหรือว่าใช้งานมันหนักๆเนี่ยมันก็จะมีกรดชนิดหนึ่งไปแทรกตัวอยู่ตามกล้ามเนื้อ อันนี้เป็นระบบอัตโนมัติพี่ทำอะไรไม่ได้เมื่อใดก็ตามที่พี่ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อทำงาน หนักขึ้นกว่าปกติที่เคยทำ กล้ามเนื้อบีบรัดตัวกรดชนิดนี้มันจะหลั่งออกมามันจะออกมาจากกล้ามเนื้อแล้วมันก็จะกัดทำลายกล้ามเนื้อคุณ เพื่ออะไรอันนี้เป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายคือทำลายกล้ามเนื้อเก่าแล้วสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมาทดแทนเพราะว่าเขาเห็นว่า คุณใช้งานกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแสดงว่าคุณจะต้องมีกล้ามเนื้อมากกว่านี้ต้องมีพัฒนาการกล้ามเนื้อมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเก่าเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่พอต้องทำลายทิ้งแล้วสร้างใหม่ อันนี้เป็นหลักการของกล้ามเนื้อเขาเป็นแบบนั้น อันเนี้ยสาเหตุมันอยู่ตรงนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้สาเหตุเนี่ยเราก็จะหาวิธีแก้ไขได้อย่างที่พูดก็คือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยวิธีแก้เนี่ยก็ให้ออกแต่น้อยอย่าได้ออกเยอะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะวิ่งคุณก็อาจจะตั้งเวลาไว้หรือไม่ก็เอาสักเพลงหนึ่งนะอย่างสมมติอย่างที่พูดคราวที่แล้วก็คือคลิปวิดีโอ คือเปิดเพลงเลยวิ่งด้วยเปิดเพลงด้วยไปด้วยเลยก็เราก็หาเพลงที่มันมีความยาวสัก3 นาที5 นาทีเปิดจบขึ้นไป สถานที่ที่เรากำหนดว่าเราจะออกกำลังกายขึ้นไปปั๊บเปิดเพลงแล้วออกกำลังกายคุณสมมติจะวิ่งคุณก็วิ่งเลย เพลงจบปั๊บหยุดจบลงไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแค่นี้เลยจริงๆคุณทำแค่นั้นอย่าเยอะอย่ามาก ทำไมถึงบอกแบบนี้ ช่วงต้นๆเนี่ยที่คุณออกกำลังกาย เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดปัญหาที่คุณทำให้ท้อแท้แล้วความขี้เกียจหรือตัวขี้เกียจมันจะครอบงำคุณทันทีถ้าคุณออกกำลังกายแล้วคุณมีความสุข นี่แหละมันจะทำให้คุณได้ออกกำลังกายไปต่อไปต่อไปไปต่อได้เรื่อยๆอันนี้ช่วงนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้าคุณออกคุณอาจจะ บอกเถียงบอก ออกอย่างนั้นมันจะมีประโยชน์อะไร3 นาที <laughs> จริง เป้ ผมอยากให้คุณสังเกตสังเกตนะสังเกต เวลาออกกำลังกายก่อนเอาออกกำลังก่อนออกก่อนออกความรู้สึกของคุณน่ะ มัน happy ไหมมันชุ่มชื่นไหมไม่ได้เคยไม่เคยออกเลยอ่ะคุณสังเกตความรู้สึกของคุณไว้ไม่ว่าจะเป็น ปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายการใช้งานร่างกายการอะไรอย่างเงี้ยคุณ happy ไหม หลังจากที่ทำตามที่ผมแนะนำอย่างเงี้ยสมมุติคุณจะวิ่งเนี่ย ไม่ต้องมากเลยวันหนึ่งเอาแค่3 นาทีและที่สำคัญใน1อาทิตย์เนี่ยให้หยุด1วันเพื่อให้ได้พักผ่อนคุณจะรู้สึก happy จริงอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ ไม่ใช่โอ้โห7 วันออก7 วันเลยเครียดเกิน มีพัก1วันเอาไว้เพื่อให้ ได้ผ่อนคลาย แม้คุณจะออกน้อยก็แต่บางคนบอกโอ้ยออกนิดเดียวแค่นี้ไม่ต้องพักก็ได้พักเถอะจะมีความสุขแล้วให้สังเกตความรู้สึกของคุณหลังจากผ่านไป1อาทิตย์ คุณจะมีความรู้สึก ดีชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้นแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้โห ออกกำลังกายแค่3 นาทียังได้ขนาดนี้แล้วถ้าออกเยอะจะขนาดไหนแต่อย่าผลีผลามนะพี่เอาแค่ความรู้สึกเฉยๆผมอยากให้คุณจับความรู้สึกเอาไว้แล้วเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ กับตัว มันจะทำให้คุณสามารถออกกำลังกายไปได้ทุกๆวันเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ฝังอยู่ในตัวคุณ และ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหออกงี้3 นาทีออกไปถึงเมื่อไหร่ล่ะอันเนี้ยถามตัวคุณเอง ตัวคุณเองจะตอบตัวคุณเองได้ร่างกายเนี่ยมันจะมีระบบอัตโนมัติแต่ขอร้องอย่ารีบอย่ารีบไม่ใช่แบบโอ้โหวันนี้3 นาทีพรุ่งนี้4 นาทีพรุ่งนี้10 นาทีเลยวันลืน5อะไรอะครึ่งชั่วโมงไปเลยอะไรพี่ใจเย็นไม่ต้องรีบ ผมจะบอกว่าผมเริ่มออกกำลังกายอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยช่วงเริ่มเนี่ยผมเริ่มอย่างเงี้ยแหละ3 นาที5 นาทีเนี่ยไม่เกินหรอกเอาแค่นั้นพอแล้วจบแล้วมีความสุขมากเลยในช่วง3 เดือนแรกนี้ โอ้เพราะมีความรู้สึกว่าออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายขนาดนี้เลยเหรอออกในบ้าน3 นาที5 นาทีก็เสร็จแล้วไม่ต้องออกอะไรเยอะแยะหรอกแล้วมัน happy มันชุ่มชื่นหัวใจมันชุ่มชื่นร่างกายแม้มันจะไม่ถึง จุด peak อย่างที่มันควรจะเป็นแบบครึ่งชั่วโมงก็เถอะแต่ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าโอ้มันดีมันดีจริงๆแล้วไม่ต้องรีบ ผมจะบอกว่าผมพัฒนาการจาก5 นาที3 นาทีเนี่ยนะ ไปเป็นครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยผมใช้เวลาปีกว่านะผมไม่ได้แบบโอ้โหแค่เดือนเดียวกลายเป็นครึ่งชั่วโมงไม่เลย ค่อยๆไม่รีบไม่มีใครห้ามคุณเลยไม่มีใครไปบอกไปเร่งคุณดีกว่า แต่ว่าร่างกายคุณเนี่ยมันจะบอกตัวคุณเอง ว่าอีกหน่อยเนี่ย <laughs> อีกหน่อยนึงแล้วอย่าไปเยอะให้มันทีละหน่อยอย่าไปผีผลามมาก ผีผามเดี๋ยวเจ็บตัวกล้ามเนื้ออย่างที่พูดนะพอมันหนักปั๊บเนี่ยมันจะหลั่งกรดออกมาทำลายกล้ามเนื้อเก่าเมื่อนั้นแหละคุณจะเจ็บตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าไปเยอะคุณก็เอาแบบสบายๆค่อยๆ แล้วมันจะวิวัฒนาการแบบช้าๆร่างกายมันก็จะเรียนรู้ไปอย่างช้าๆว่าอ๋อค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มแล้วมันก็จะพัฒนากล้ามเนื้อไปเองโดย automatic ค่อยๆเพิ่มไปไม่ได้ซีเรียสมันไม่ได้แบบโอ้ บางคนอย่าไปฟังคลิปมากคลิปวิดีโอที่แบบ พวกเทรนเนอร์ที่แบบโอ้โหร่างกายล่ำๆเขาก็จะบอกเนี่ย มันก็จะมีพัฒนาการใหม่ๆเนี่ยออกกำลังกายถ้าคุณฟิตแบบเข้าฟิตเนสอัดมากๆเข้าสักหน่อยนึงเนี่ยนะกล้ามเนื้อคุณจะมาเร็วมาก ผมไม่ได้เอาถ้วยไม่ได้เอารางวัลเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นเรื่องนี้ผมเอามีความสุขหลักการคือเราอยาก ออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดีโอเคไหมมันจบตรงนี้มันไม่มีอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นเป็นเรื่อง หยาบคายหน่อยก็เรื่องขี้หมาเนี่ยคือเข้าใจไหมคือ สุขภาพดีเป็นหลักเลยอย่างอื่นเรื่องขี้หมาเลยไม่สนใจอ่ะคือเอาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆและจะมีพัฒนาการไปอย่างมีความสุขในการออกกำลังกายและสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ออกกำลังกายได้ทุกวันเพราะว่ามันมีความสุขกับการออกกำลังกายไปเองโดยอัตโนมัติแล้วมันก็ค่อยวิวัฒนาการไปเมื่อมันวิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆจาก5นาทีไปเป็น จุดที่เรียกว่าครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีต่อวันแล้วเนี่ยอันนะคุณจะไปต่อยังไงค่อยค่อยไปว่ากันตรงนั้นโอเคไหมวันนี้มันแล้วแต่เลยหรือบางคนอาจจะพอใจแค่นี้พอ เอาครึ่งชั่วโมงก็คือครึ่งชั่วโมง แต่ขอลองไม่อย่าทำโอเคไหมครึ่งชั่วโมงนี่ห้ามเด็ดขาดเลย ถ้าทำปั๊บนี่โอ้ นรกมาเลยผมจะบอกให้ คุณจะโอ้ตายแล้วระบมไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเวลาระบมเนื้อระบมตัวทำไงเขาตะเพนทาสิพี่ทาถูทาถูเขาที่มันก็จะคลายตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ของผมไม่มีนะผมอาจจะมีแบบอย่างอื่นนะประเภทแบบ <laughs> ไปทำอย่างอื่นแบบบ้าพลังไปทำอย่างอื่นไม่ได้ออกกำลังกายเราอย่างอื่นก็ทำอาจจะมีให้ ขยอกอะไรก็เขาจะเพนทาเอามันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเมื่อคุณทำตามขั้นตอนแบบนี้ทั้งหมดตั้งแต่พูดมาคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีคำถามตามมาอีกนะถ้ามีตามมาอีกค่อยว่าไปในคำถามในอนาคตแล้วกันแต่อันเนี้ยเป็นคำตอบของคำถามที่ถามว่าทำยังไงถึงออกกำลังกายได้ทุกวันโอเคไหมไล่มาตั้งแต่สุขภาพย่ำแย่หาหมอเอ่ยสารพัดวิธีการได้ประสบการณ์ในชีวิตอะไรมาสารพัดจนสุดท้าย มาวางแผนในการออกกำลังกายแล้วจะทำให้เรามีความสุขในการออกกำลังกายได้ยังไงในกระบวนการทั้งหมดนี่แหละถึงทำให้ผม ออกกำลังกายได้ทุกวันมาจนป่านนี้ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆส่วนหนึ่งคนอื่นเขาอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้ หรือว่าคุณจะเอาแบบอื่น อันนี้ก็ไปแล้วแต่ตามใจเลือกเอาก็แล้วกัน ชีวิตคุณ คุณเป็นคนเลือกสุขภาพดีหรือไม่ดีคุณก็เป็นคนเลือก แม้จะ บอกว่าการออกกำลังกายเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคำว่าสุขภาพดี เพราะมันยังมีอย่างอื่นอีกนะเช่นใจ ต้องรักษาจิตรักษาใจไม่เครียดมากไม่โมโหเก่งไม่อะไรอย่างเงี้ยรักษาจิตให้ดีๆให้ผ่องแผ้วให้ส่องผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยนะกินอาหารดีๆสภาวะแวดล้อมให้มันมีบรรยากาศดีๆซึ่งในกรุงเทพมันไม่มีมันมีแต่มลพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มันก็พัฒนาการได้ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็ ไม่ได้คุมเหตุปัจจัยทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคุมเหตุปัจจัยทั้งหมดก็ค่อยไปต่อในเรื่องอื่นนะอันนี้เราพูดถึงแค่เรื่องออกกำลังกายเฉยๆเอามาฝากกันประมาณนี้ ยาวไหมก็บอก ถามนะสั้นไปรวมดูสิคลิปวิดีโอทั้งหมดที่พูดมามันยาวขนาดไหน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ